ก็ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง ต้อมห้วยหีบนะครับ พบกันพบกันอีกเช่นเคยนะครับเอ่อ เปลี่ยนชื่อช่องไปแล้วนะครับ แต่ก่อนจะเป็นวัยรุ่นพันธุ์แท้นะครับ วันนี้เปลี่ยนเป็นต้อมห้วยหีบนะครับ เรียกง่ายดีนะครับ เอ่อวันนี้จะมา แนะนำวิธีการ เปลี่ยนแบต เอ่อเปลี่ยนแบตของรีโมท fortuner นะครับโฉมใหม่นะครับ พอดีใช้มาประมาณ สองปีกว่านะครับ แบตตอนนี้เริ่มหมดแล้วนะครับ ถ่านเริ่มหมด ก็จะมาบอกวิธีการเปลี่ยนเองด้วยตัวเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปเข้าร้านให้เสียตังค์ ให้เสียตังค่าเปลี่ยนนะครับ พอดีมีเพื่อนที่ไปเปลี่ยนมาคิดเขาคิดค่าเปลี่ยนประมาณสามร้อยบาทนะครับ อันนี้จะบอกว่าเราสามารถเปลี่ยนได้เองนะครับ โดยไม่ต้องไปเข้าร้านนะ นี่กุญแจหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ วิธีการนะครับก็ง่ายๆนะครับ ดูนะมันจะมี ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ เอ่อเป็นตัวปลด ปลดเอา ผมจะลองทำมาดูกดนะครับ กดตามลูกศรนี้นะครับ กด ออพอกดปุ๊บเนี่ย กดเสร็จแล้วจะดึงตัวนี้นะ มันจะมี ตัวนี้ออกมานะ เห็นไหมกดปุ๊บดึงออกมานะครับ อันนี้เอาไว้สำหรับ สำหรับเสียบปลดล็อกตรง เกียร์ออโต้เรานะครับ เวลา เวลาเรากดเสียบเนี่ยมันจะสามารถเลื่อนเกียร์ได้นะครับ เวลาเราไปจอดอยู่ห้างเราก็เลื่อนมาเป็นเกียร์ เอ็น ไว้นะครับ เพื่อที่จะ สามารถขยับรถได้อะไรเงี้ยตอนตอนเราดับเครื่องแล้วนะครับ อ่าเรามาดูวิธีการนะครับ ทีนี้ พอถอดออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีเห็นไหมฮะ เอ่อเห็นชัดเห็นไหม เอ่อมันจะมีร่องอยู่นะครับร่องเล็กๆนี้เนี่ยร่องนี้นะเห็นไหม อ่าเราก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ ด้านปลายนี่มันจะเป็น เห็นไหมมันจะมี ชัดไหม อ่าเราก็เสียบเข้าไปในร่องนี้นะครับเนี่ย ผมเสียบมาดู เห็นไหมครับเนี่ยมันจะเป็นร่องก็เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปนะครับเนี่ย เห็นไหม พอเสียบเข้าไปปุ๊บก็บิดนะครับบิดตัวนี้บิดบิด อ่าเดี๋ยวผมจะบิดให้ดูนะครับพอบิดแล้วมันจะออกมันจะอ้านะเห็นไหม บิด นี่เห็นไหมง่ายนิดเดียวครับออกมาแล้วนะฮะ เห็นไหมฮะ พอบิดเสร็จมันจะออกมาอย่างนี้แล้วก็แกะออก ง่ายๆนะครับ จะเป็นสองชิ้นแบบนี้นะครับ อ่าจากนั้น แบตเตอรี่มันอยู่ใต้แผงสีเขียวนี่นะเราแกะออกมาเลยครับ งัดออกมาเลย เนี่ยใช้เล็บเนี่ย นี่เรียบร้อยเห็นไหมฮะแบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคเราได้ออกมาแล้วนะ แบตเตอรี่ก็จะเป็นลักษณะก้อนแบนๆแบบนี้นะครับ ให้เราก็แกะออกมาเลยใช้เล็บ เนี่ยแกะออกมาเลย อ่าเงี้ยออกมานะครับ เนี่ยจะโบออกมาอย่างนี้นะ นี่แบตเตอรี่เป็นแบบนี้นะครับ แบตเตอรี่ก็จะเป็นสามโวลต์นะครับ Panasonic สามโวลต์หรือ ทั่วไปอะครับหาซื้อได้ตามห้างหรือเซเว่นนะฮะ อ่าทีนี้ โอเค ทีนี้ผมไปซื้อแบตมาแล้วนะครับ นี่ Panasonic เหมือนกันนะครับ สี่สิบห้าบาท ตามร้านทั่วไปนะก็ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดูเลยนะครับ นี่ลูกใหม่นะครับ ขนาดสามอันนี้มันใหม่นะอันนี้อันเก่า ขนาดสามโวลต์เท่ากันเป๊ะนะครับ ก็ นี่ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ก็ใส่เข้าไปแบบธรรมดานะครับก็ไม่ยากเนี่ย ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ก็ จากนั้นก็ประกอบกับที่เดิมนะครับ เนี่ยก็จะมีล็อกของมันอยู่นะครับก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ วางใส่เข้าไปได้เลยนะฮะแล้วก็เอา อีกชิ้นหนึ่งมาประกบ กบเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ มันจะแน่นๆหน่อยนะก็ นี่ครับ เรียบร้อยครับเปลี่ยนแบต ก็เอากุญแจนี้เสียบเข้าไปไว้ที่เดิมนะครับเนี่ย เนี่ยเรียบร้อยนะฮะ เปลี่ยนแบต เองโดยไม่ต้องไปร้านนะเดี๋ยวผมจะทดสอบดูนะ รถผมอยู่ข้างนอกนะครับ โอเคครับ เป็นอันว่าใช้ได้นะครับ สามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ โดยไม่ต้องไปให้ร้านเปลี่ยนให้นะครับ เราสามารถซื้อถ่าน สี่สิบห้า บาท หรืออาจจะมียี่ห้ออื่นถูกกว่านี้ก็ได้นะครับ ตามร้านทั่วไปนะครับ แบตจะเป็นลักษณะนี้ เป็นก้อนแบนๆ เป็นกระดุมนะครับ เรียกแบตกระดุมแบบนี้นะ สามารถทำเองได้ครับ โอเค สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับหลายคนนะครับ ก็เอาไปลองทำดูนะครับ ถ้าแบตใครใกล้จะหมดหรือว่ากดแล้วระยะไม่ได้ระยะมันเริ่มใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น กดไกลๆแล้วไม่ติดอะไรนี้ก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ต้อมห้วยหีบครับ โอเคครับ สวัสดีครับ